กับรางวัล Asia Artist Awards 2021 นะครับ กับ 2 รางวัลของแบมเลยก็คือ
อ่า
Asia Celebrity Award และก็ Best Artist Award ปรบมือดังๆ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ยินดีด้วยครับ
ภูมิใจมาก
yeah
ๆ แต่ก็ไม่ใช่แค่แบมอย่างเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันไบรท์และก็วินครับ
ครับผม
คนอื่นเลยนะครับ
โอ้ยเหรอครับ
ด้วยท่าทางของเขาจะดูยากมาก ๆ ผมอยากให้คุณตั้งใจนิดหนึ่งนะครับ
อย่าเพิ่งขู่
BamBam จะได้เป็นหมวด
แป๊บนึงแป๊บนึงนะพี่มันมีคำศัพท์ที่ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแป๊บนึงนะครับ
อะไรนะ เออโอเค เดี๋ยว
<laughs>
แบม
อ๋อโอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว get แล้วครับผมมา
โอเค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  แบมเริ่ม
เทควันโดเทควันโด
เทควันโดถูกต้องครับเทควันโดถูกต้องครับคำต่อไปคำต่อไป
ใช่ไหมด้านซ้าย อ่า กอล์ฟ
อ่ะกอล์ฟถูกต้องครับคำต่อไปคำต่อไป
เปตองเหรอครับ
เปตองถูกต้องครับเปตองคำต่อไปคำต่อไป
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ตกปลา อ๋อแบดมินตันแบดมินตันอ๋อแบดมินตัน
แบดมินตันถูกต้องครับถูกต้องครับ
<laughs> ตกปลา
เนี่ยเสริมแต่แรกก็รู้แล้วเนี่ย
ยิงธนูครับยิงธนูยิงธนูครับ
ยิงธนูถูกต้องครับคำต่อไป
มวย มวยไทยไหมครับ
มวยไทยถูกต้องครับมวยไทยถูกต้องคำต่อไป
มวยไทยใช่ไหม อ่า บาสครับบาสเกตบอล
บาถูกต้องคำต่อไปคำต่อไป
โอ้ยอะไรอะเทนนิสใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่
วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลแต่ว่าไม่จบมันมีวอลเลย์บอลอะไรมันเป็นวอลอะไรนะ
วอลเลย์บอลครับ วอลเลย์บอลชายหาด ชายหาดนะครับ
โอ้ยแรงมากเลยมันก็บอก
<laughs>
คำต่อไปคำต่อไป
ตกปลาครับ ตกปลาตกปลา
คำต่อไปสุดท้ายสุดท้าย10 9 8 7อะไรนะ
วิ่งผลัดครับวิ่งผลัด วิ่งผลัด
วิ่งผลัดถูกต้องครับผมโอ้โห
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง โอ้ตอบได้หมดเลย
โอ้โห 5 4 3 2 1 เย้
โอ้
Congratulations ช่วยครับ
ว้าว
ดีใจด้วยนะครับ
ยินดี